สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะ ทำ mute group ใน x32 Producer นะครับ ขั้นตอนแรก เราต้องเลือก channel ที่เราจะทำ mute group ก่อน ในกรณีนี้ ผมจะเอาเครื่องดนตรีทั้งหมดอยู่ในกรุ๊ปหนึ่งนะฮะ เราก็จะไปที่ channel ที่ 1 ก่อน มาถึง channel ที่ 1 พอดีนะฮะ channel ที่ 1 ผมก็จะเอาไว้มันเป็นกระเดื่องนะผมจะเอาไว้ที่ channel เครื่องดนตรีนะครับ ทีนี้หลังจากกด assign กด select เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่ม home หลังจากกดปุ่ม home ปุ๊บ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะฮะ ตัวตามนี้นะครับ ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นว่า DCA แล้วก็ Mute Group นะฮะ ซึ่งตัวหนังสือข้างล่างที่เขียนว่า Gain Threshold อะไรตรงเนี้ยนะฮะ มันเห็นตรงมุมนี้ครับ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะฮะ เป็นที่เรียกว่าที่เป็นหน้า 2 เราต้องเปลี่ยนหน้าโดยการกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้า 2 นะฮะ เห็นไหมฮะ พอเป็นหน้า 2 ปุ๊บ เราก็จะเห็นตัวหนังสือขึ้นคำว่า Mute Group DCA Fader ทีนี้เราก็จะเลือกสิ่งที่ต้องการนะครับ โดยใช้ knob ที่เป็นปุ่มกลมๆเนี่ยนะฮะ ที่เขียนว่า Mute Group นะฮะ เราสามารถเลือกกรุ๊ปได้ตามที่เราต้องการ 1 2 3 4 5 6 นะฮะ ในกรณีนี้ผมจะเลือกกรุ๊ปที่ 1 นะฮะ กดปุ๊บกรุ๊ปที่1เป็นอันเสร็จนะครับ ทีนี้ เรามา channel ที่ 2 นะฮะ เรามา channel ที่ 2 นะฮะ เราก็ทำเช่นเดิมครับ ไปที่ Home นะมันจะขึ้นเป็น channel ที่ 2 นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Mute Group นะฮะ ก็ อันนี้มันเลือกไว้ที่ 1 อยู่แล้วนะฮะ เลือกไว้ที่ 1 อยู่แล้วนะฮะกดไปเลยครับ ให้เป็นไฟสีเหลืองเป็นเอามาใช้ได้นะฮะ ถ้าแบบนี้ซ้ำกันนะฮะ ปึ๊บ Mute Group นะฮะ 3โอเค ครับ <coughs> ก็ทีนี้เป็นอันเสร็จนะครับ ส่วนวิธีการใช้ mute group นะฮะ ก็เห็นปุ่มนี้ไหมครับ ในกรณีที่เราจะ mute สิ่งที่เรา สร้างไว้สักครู่นี้นะครับ เรากดปุ่มที่ mute group นะฮะ มันก็จะเป็นลูก ตัวหนังสือจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ mute group 1 mute group 2 mute group 3 4 5 6 ก็กด mute เอาตามสบายเนี่ยดูเมื่อสักครู่เรากด 1 ไว้นะฮะ กดไปปุ๊บนะฮะก็จะ mute group กดออก ก็จะออกนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายชัดๆนะ กดปุ๊บเข้า กดปุ๊บออกเนี่ยฮะ สมมติเรา mute 2ไว้ ก็มันก็จะขึ้น 3 4 ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ